สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Inside Football วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนัก ในตลาดซื้อขายช่วงนี้นั่น ก็คือวิกเตอร์ ยอเคเรส กองหน้าฟอร์มแรงจากสปอร์ติ้ง ลิสบอนที่หลายทีมยักษ์ใหญ่กำลังให้ความสนใจ ทำไมเขาถึงน่าจับตามอง และสไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน เริ่มกันที่ประวัติและภาพรวมของวิกเตอร์ ยอเคเรส วิกเตอร์ ยอเคเรส ปัจจุบันอายุ 27 ปีสัญชาติสวีเดนเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามีความสูง 1.87 เมตร ทำให้เขาได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศ ยอเคเรสเกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 1998 ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของบ้านเกิดก่อนที่จะย้ายไปไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในปี 2018 ในช่วงแรกกับไบรตันเขามักถูกปล่อยยืมตัวให้กับซังเปาลี ในบุนเดสลีกาและสวอนซีซิตี้เพื่อเก็บประสบการณ์ หลังจากนั้นเขาสร้างชื่อเสียงอย่างชัดเจนกับโคเวนซีซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพ โดยยิงไป 21 ประตูในฤดูกาล 2022-2023 เขาย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2023 และทำผลงานโดดเด่นต่อเนื่อง โดยสถิติฤดูกาล 2024-2025 เขายิง 38 ประตูจาก 32 นัด แอสซิสต์อีก 7 ครั้งมีส่วนร่วมในการทำประตูรวม 45 ประตู โดยสถิติที่น่าสนใจคือเขามีค่า XG หรือค่าโอกาสการเป็นประตูรวมอยู่ที่ 30.91 แต่เขายิงถึง 38 ประตูค่านี้แสดงให้เห็นว่า เขาสามารถยิงลูกยากๆลูกที่โอกาสเป็นประตูน้อยได้พูดง่ายๆภาษาฟุตบอลคือ ยิงคม ทีมที่แสดงความสนใจในยอเคเรส ได้แก่อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยค่าตัวที่สปอร์ติ้งตั้งไว้คือ 85 ล้านปอนด์แต่มีข่าวว่าอาร์เซนอลอาจบรรลุข้อตกลงที่ 60 ล้านปอนด์ ยอเคเรสเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องทั้งการพักบอลการวิ่งหาช่อง และการทำประตูจากทุกระยะ จุดเด่นคือการใช้ร่างกายและความแข็งแกร่งในการเบียดแย่งบอล รวมถึงการจบสกอร์ที่เฉียบขาด เมื่อดูสถิติเขาคือ Fox in the Box ของแท้ 38 ประตูที่ทำได้มี 35 ประตูที่ยิงในเขตโทษ สไตล์การเล่นคล้ายกับเออร์ลิงฮาแลนด์และดูซานวลาโฮวิช เนื่องจากมีความแข็งแกร่ง และการจบสกอร์ที่เฉียบคมแต่เขาจะมีส่วนรวมกับเกมมากกว่าเพราะเขายังมีทักษะในการเชื่อมเกม และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีมีการเคลื่อนที่รับบอลในตำแหน่งที่หลากหลายภาพ heatmap เปรียบการเคลื่อนที่ของยอเคเรส และฮาแลนด์ แต่ถึงแม้ว่ายอเคเรสจะมีความแข็งแกร่งแต่เขายังขาดความเร็วและการเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบ การเล่นกับบอลยังต้องการความแม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะการจับบอลแรกที่บางครั้งทำให้เสียจังหวะ หากสามารถพัฒนาการเคลื่อนที่และการจบสกอร์ในพื้นที่แคบได้เขาอาจก้าวขึ้นไปเป็นกองหน้าระดับท็อปของยุโรป ในส่วนของค่าตัวประมาณ 60-85 ล้านปอนด์ยอเคเรส ถือเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับทีมที่ต้องการกองหน้าที่ครบเครื่องและจบสกอร์ได้ดี หากเขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไว้ได้การลงทุนในตัวเขาอาจให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่กำลังหากองหน้าตัวเป้าที่จบสกอร์ให้ทีมได้ สรุปแล้ววิกเตอร์ ยอเคเรสเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพสูง และยังพัฒนาได้อีกไกล ทีมใดที่ต้องการกองหน้าที่ครบเครื่องและพร้อมที่จะรับบทบาท เป็นตัวจบสกอร์หลักยอเคเรสถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับยอเคเรส แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ